สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง ball fammozy อยู่นะครับ วันนี้อาจจะไม่ชินตาสักหน่อยนะครับ เพราะผมอยู่กับเจ้า R6 นะครับเอ่อสองพันสิบเก้า คือวันนี้นะครับผมจะมาลองเจ้า R6 ดูนะครับว่า feeling เนี่ยมันต่างจากเจ้าตัว จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน อาร์ ยังไง คือก็มีหลายๆคนนะครับที่เขาบอกว่าโอ้ย R6 นี่คือสุดแล้วนะครับในคลาสหกร้อยเนี่ยคือคือแรงมากนะ คือประมาณว่าน้องๆตัวพันเลย แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถมันก็แค่หกร้อยซีซีอะครับทุกคน คือมันก็ไม่ใช่พันซีซีอะครับ มันจะไปเทียบเท่าตัวพันได้ยังไงล่ะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมก็คงต้องมาลองนะครับ คืออยากจะบอกว่าวันนี้เหลืองก็ต้องเหลืองนะ ต้องยอมให้เหลืองนะ เพราะว่าอยากจะรู้มากว่าความแรงเนี่ยมันจะจัดจ้านขนาดไหน ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่า R6 เนี่ยคือรถที่ผมอยากได้มาก ตอนที่ซื้อ แซด เก้าร้อย นะ ผมเคยพูดในคลิปเก่าๆแล้วแหละว่าผมมาอยากได้ R6 แต่ว่าข่าวคือมันก็แบบไม่เข้าไทยสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เออ ไม่รอแล้วออก แซด เก้าร้อย พอออก แซด เก้าร้อย ปุ๊บ ผ่านมาสองเดือนเข้าไทยจ้ะ แบบเจ็บปวดนะก็ R6 นะ พอได้อัพ ซี ซี อีกทีก็เลยไม่เอาแล้ว R6 ไปตัวพันเลยดีกว่า แต่ว่า feel ที่สัมผัสได้เมื่อกี้นะครับ ก็คือ R6 เนี่ย น่าจะเป็นรถที่แบบว่า อืม รอบต้นเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ คือ คือไม่ใช่ว่าห่วยนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับคลาสหกร้อยแล้วคือมันน่าจะดึงกว่านี้ มันน่าจะแบบอะไรกว่านี้ อ่า แต่ว่าจุดเด่นเนี่ย คือรอบปลาย อ้าว ชิบหาย มาผิดทาง ยูเทิร์นเฉยเลย โกย มันก็ต้องแลกนะครับ กับรอบปลายที่ทรงพลังนะครับของ R6 แต่ว่าวันนี้ผมจะมา test ทั้งหมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับว่า R6 เนี่ย มันเจ๋าขนาดไหน อันนี้จากประสบการณ์คนขี่ L มาเลยนะ เออ ปะเจอขี่ตัวพันนะว่าขี่ตัวหกร้อยนี่มันแบบว่า จริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากขี่นะครับ มันคันไม้คันมือครับ แต่ว่าหลายๆคนก็บอกนะครับ ว่าโอ้พี่ดูถูก R6 นะครับ อ่าใช่ครับ ดูอย่างตาโป๊ดนะครับ ตาโป๊ดพีสตาร์ทนะครับ คือขับ R6 ได้โหดมากเลยนะครับ คืออยากจะบอกว่ามึงไม่ต้องออกตัวพันแล้วก็ได้นะ คือถ้า R6 จะขี่ขนาดนั้นแล้วก็โอ้โห จากที่ลองนะครับ คือรอบความเร็วต่ำเนี่ย เวลาเราบิดเนี่ย ไม่ มันไม่กระชากนะ คือความรู้สึกมัน คือจะเทียบกับตัวพันมันก็ไม่ใช่ เทียบกับ แซด เก้าร้อย ก็ได้อะ แซด เก้าร้อย คือบิดปุ๊บ มันจะหงายอะนะเนี่ย อันนี้บิดแล้ว เหมือนมารอรอบอะทุกคนอยากจะบอกว่าเลี้ยงรอบกันดีๆนะครับ ไม่งั้นนะครับ โดนหวดหายไปเลยนะครับ เพราะว่าเลี้ยงรอบไม่ดีมันไม่ขึ้นนะ โอ้ไม่ขึ้นจริงๆ อันนี้พูดจากใจเมื่อกี้บิดสุดนะทุกคน คือบิดสุดแล้วเนี่ยอ่ะดู ห้าพันรอบนี้อ่ะเกียร์หก อ่ะเกียร์หกนะครับห้าพันรอบบิด ดูรอบ โอ้โหรอบกว่าจะขึ้นก็ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองนะครับอ่าในรอบต่ำดูนะครับ อ่ารอบต่ำที่เกียร์ต่ำนะครับอ่านี่เกียร์สอง อ๋อมีรถมีรถ โอ้โหใช้ได้เว้ยเฮ้ย ขอขอขอไม่ขอไม่ขอไม่ คือเกียร์ต่ำไม่น่าเกลียดนะเกียร์ต่ำถือว่าพุ่งเลยทีเดียว โอ้โห คือ ใช้ได้ใช้ได้ อ่าเกียร์สามอ่ะเกียร์สามเป็นไง เกียร์สามใช้ได้นะแต่ว่าจะเริ่มมีอาการอืดนิดๆนะครับแต่ว่าก็แรงนะครับถ้าคนที่ขี่คลาสเอ่อสามร้อยมา เอ่อหรือว่าเป็น สี่ร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ย ผมว่าต่างเยอะนะคือมันมันเป็นรถที่ขับ มันมากแต่ว่าสิ่งที่มันแบบมันสุดยอดอ่ะมันสุดยอดมากสำหรับผมคือเสียงท่อนะ มันเพราะมาก ยิ่งรอบสูงนี่ยิ่งแบบ โอ้โห โอ้โห คือถ้ายิ่งลากรอบสูงเท่าไหร่นะมันจะยิ่งแบบ หวานจับใจอะ แบบ เฮ้ยคือเมื่อกี้ก็ห่วงแต่ขี่นะครับทุกคนก็แบบว่าลืมรีวิวเรื่องอ่าท่านั่งแล้วก็ อ่า น้ำหนักของรถนะคือน้ำหนักรถเนี่ยคือเบามากนะ เทียบกับ L แปด นี่คือเบาจริงเบาหยองเลย แต่ส่วนสูงของเบาะนะครับก็พอๆกันนะ ส่วนเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะถ้า เวลาจับแฮนด์เวลาขี่อย่างเงี้ย คือผมรู้สึก R หก มันหมอบกว่านะ หน้าผมจะแบบงุ้มๆลงหน่อยอาจจะต้องแหงนเยอะขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย เออ L มันไม่หมอบเท่านี้นะ หนูว่าต้องหมอบอย่างนี้เขาถึงเรียกว่าแบบซุปเปอร์สปอร์ตอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆนะขี่ R หก อย่างเงี้ยคือ แม่งก็เหมือนขี่ตัวพันจริงๆอ่ะทุกคน คือมันมันได้มากอ่ะคือถ้าผมได้ R หก ตอนนั้นผมอาจจะจบที่ R หก เลยก็ได้นะครับคือจะบอกว่าถ้าผมได้ R หก ตอนนั้นนะ pit start อาจจะไม่ได้เกิดเลยก็ได้นะครับ คืออยากจะบอกอะครับคือ คือความเฟี้ยวเรามันต่างกันนะครับ pit start อะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของ quick shift นะครับ quick shift quick shift นะครับก็คือ R หก เนี่ยจะบอกว่าเขามีอ่าติดรถมาให้นะครับเป็น quick shift อ่า up อย่างเดียวนะครับ ก็คือตบตบเกียร์ขึ้นอย่างเดียวครับเวลาตบเกียร์ลงยังต้องกำคลัตช์อยู่ อ่า เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ลองลากเกียร์ก่อนถนนโล่งไหมเนี่ย โอ้โห คือจะบอกว่า เอ่อ quickshift ของ R6 เนี่ยครับ คือ ค่อนข้าง smooth นะในรอบในรอบที่สูงอะครับ เนี่ยอะ ใช้ได้เลยอะ แต่ว่าในรอบต่ำก็จะจะตบยากนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นน่าจะต้องรอรอบประมาณนึงอะเพื่อให้มันมันแบบ smooth อะ แต่ถ้าจะให้ผมเทียบกับ L นะครับ ผมว่าคือคลิปของ L มันค่อนข้างจะจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสมองกลมากกว่า อันนี้ค่อนข้างเรียกเป็น manual มากกว่านะครับ เพราะว่า feel ที่ผมรู้สึกได้คือ quickshift ของ R6 เนี่ยครับ จะคล้ายๆกับที่ แซด เก้าร้อย ผมไปติดมา ก็คือมันมันก็จะขึ้นลงแบบ แบบแข็งๆอ่ะ แต่ว่าก็มันนะ รอบจะไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ถ้าแบบนี้นะครับ แต่ว่าของ L เนี่ยถ้า เอ่อขึ้นผิดจังหวะนะครับ รถมันจะกระตุก หมายถึงว่ารถมันจะดึงฮึบเงี้ย เวลาเราอืดอืดอืดเสร็จพอตกปุ๊บมันจะฮึบเงี้ย เออมันจะมันจะหาย เพราะฉะนั้นคนที่ขี่ L อะครับ คนที่ขี่แรกๆเนี่ยคือ คือเป็นทุกคนนะ มันต้องรู้จังหวะอ่ะแต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึง R6 quickshift ใช้ได้ ใช้ได้ดีเลยล่ะ ในรอบสูงอ่ะ มีหน้าล่ะตาโบนนี่คือแบบหืมสับมันจะ อ่าเดี๋ยวผมมาลองเสียงท่อ แบบลั่นๆดูนะครับ เสียงแบบ อย่างเงี้ยคือแบบ เสียงแม่งเพราะมาก เสียงคมมากบอกเลย โอ้โหชอบจริงๆ ครับผมขับ R6 ครับทุกคน รถเขียวครับผมขับ R6 ครับรถเขียวรถส้มครับเห็นไหมครับ R6 อะครับผมขับ R6 ครับ คือเนี่ยแม่งก็ชอบทำคลิปให้ชาวบ้านเขาด่า แล้วก็มาด่ามาว่าเขาด่าเจ้าไอ้สัตว์ ก็ถ้าพูดถึงการมุดนะครับก็ จะบอกยังไงอะสปอร์ตก็คือสปอร์ตอะครับสปอร์ตมันก็มุดง่ายอะครับแต่ว่าบางช็อตอย่างเงี้ยก็ไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามผมการมุดเนี่ยไม่ต่างจาก L แปด นะหมายถึงว่ารัศมี ในการซอกแซกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าผมขี่ L แปด เนี่ย มุมเนี้ยผมก็ไปไม่ได้หรอกผมบอกเลย ไม่รู้จะไปยังไง แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เมื่อกี้ผมยูเทิร์นมานะครับ ที่รู้สึกติดเล็กๆนะครับ ก็คือเออเวลาเลี้ยวเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ถังน้ำมันเนี่ยมันชนแขนเนาะเวลาที่เราหักสุดนะครับ มันก็ มันคือรถที่เป็นเขาเรียกว่าซูเปอร์สปอร์ตนะ เพราะฉะนั้นเวลาขับขี่จริงๆแล้วสรีระของตัวถังแล้วก็รถเนี่ย มันทำไว้เพื่อการหมอบนะทุกคน เวลาหมอบเนี่ย คือมันล็อกแขนได้ดีมากเลยอะ ได้ดีจริงๆ แต่ว่า เวลาเลี้ยวสุด ด้วยสรีระของมันเนี่ยมันทำให้เอ่อ ติดแขนนะครับ แต่เอาจริงๆก็คงไม่ได้เลี้ยวสุดกันบ่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่า ปกติถ้าเกิดจะกลับรถหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ ลงเข็นเอานะ มันจะง่ายกว่าการที่เรา ค่อมอยู่บนรถเพราะว่าเราขาสั้นอ่ะ ขามันไม่ถึงพื้นอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะลงเข็นน่ะง่ายสุดละ โอ้โหวันนี้รถเขาจะติดอะไรนักหนาเนี่ย ชีวิต คืออยากจะ test R6 ให้ทุกคนดูครับ ก็คืออยากได้ถนนโล่งอะครับ แต่ดูดิครับ ถนนมันไม่เป็นใจให้ผมอะครับ มันก็แบบ <laughs> คือเอาอย่างเงี้ยเอาฟิโอเล่มาขี่ก็ได้นะครับ แต่เราจะติดขนาดนี้ครับ คุณผู้ชมครับ คือตอนนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนใจได้ไหมครับ จากที่เคยบอกว่ามัน เอ่อ มันสูงพอๆกับ L แปด นะครับ จริงๆแล้วมันสูงกว่านะทุกคน คือนึกออกแล้ว คือถ้าเป็น L แปด เดิมๆก่อนที่ผมจะเปลี่ยนยางเนี่ย คือมันเตี้ยกว่า R6 นะ แต่แบบว่า พอเปลี่ยนยางแล้วก็คือสูงพอๆกันนะ เพราะว่าแก้มยางมันหนาขึ้น คือเมื่อกี้ทุกคน แค่ไม่ใช่แค่รอบเดียวด้วยนะ ผมบอกเลย ตอนที่ออกตัวครับ ก็คือปกติอะผมออกตัวผมจะปล่อยแค่คลัตช์อย่างเดียว พอรถไหลแล้วค่อยเติมคันเร่ง นึกออกไหมครับ คือผมเป็นคนขับแบบว่า เอ่อไม่ไม่เติมคันเร่งพร้อมปล่อยคลัตช์ นะ ก็คือจะปล่อยคลัตช์ให้สุดก่อนแล้วค่อยเติม เพื่อไม่ให้คลัตช์มันเลียกับ จานมากนะ ก็คือเมื่อกี้ผมก็ออกตัว R6 เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วผมก็ปล่อยอะครับ แล้วรถก็ไหลอะครับ แล้วมันก็ดับอะครับ สรุปยังไงอะครับ มันก็เกือบคว่ำอะครับ คือ <laughs> อายไก่ที่หน้าประชาชีมากบอกเลย คือคนเยอะมากตรงนั้นนะครับ ก็ แล้วก็ขย่งไงขย่งก็แบบ เฮ้ย แม่งไม่ถึงไงก็เย่ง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 เกือบล้มแปะเมื่อกี้ ก่อนหน้านี้นะครับ เจ้าของรถคันนี้นะครับ ก็เคยบอกว่า โอ้ยขี่ L มา R6 สบาย ขี่ L ได้ขี่ R6 ไม่ได้ไง บ้า นั่นแหละครับ มันไม่ได้อะครับ เพราะว่าผมไม่ชินนะครับ มันไม่ใช่ว่าคนที่ขี่ ยานอวกาศแล้วจะมีมามาขี่เครื่องบินรบเครื่องบินพาณิชย์ได้นะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ เวลายืมรถเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พึงสังวรไว้หน่อยนะครับว่ารถมันไม่เหมือนกัน ปะโธ่ อ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกตัวเนี่ยต้องเติมคันเร่งนะครับ เวลาปล่อยคลัตช์อะครับ โอ้ยอย่าตัดมาสิครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับ ผมขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ R6 เนี่ยเป็นรถที่ ก็อย่างตามที่หลายๆคนเคยบอกเคยพูดเคยคอมเมนต์เคยล่ำลือกันมานะครับ ว่าเป็นน้องๆตัวพัน มันคือเรื่องจริงนะครับ คือไม่ใช้ได้เลย บวกกับเสียงที่มันดุดันเนี่ยคือ ไม่กินขาดเลยคนที่ชอบเสียงสี่สูบเรียงนะ แล้วก็แบบว่าชอบเพราะๆนะ คือ R6 อะคุณไม่ผิดหวังแน่นอน ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ว่าคันไหนที่มันจะขึ้นเสียงสูงได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าวัดเดซิเบลนี่ผมว่าทะลุอะครับทะลุทุกค่ายอะครับ number one เลยอะครับ เรื่องเดซิเบลเนี่ย รถก็ควบคุมง่ายนะครับ น้ำหนักเบาคือ กับราคา ห้าแสน น่าจะ ห้าแสนสี่ นะ ประมาณนี้นะ อ่า ผมว่า ถ้าใครยังไม่อยากกระโดดไปตัวพันเนี่ย มาอยู่ที่ R6 แล้วคุณก็จะไม่อยากขยับไปตัวพันอีกเลย จริงๆ ถ้าผมได้ลองขี่ R6 เนี่ย ผมก็คิดว่าผมก็คงไม่ขยับไปตัวพันนะครับ มันก็มันนะครับ มันในระดับสูงอะครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปคือรอบต่ำนั่นแหละ เป็นข้อเสียมากๆ แล้วก็มันจะเป็นอุปสรรค เวลาที่ขึ้นเขา อ่า เพราะว่าเวลาที่เราหยุดเนี่ย เราออกตัวรอบมันต่ำแน่นอน นะครับ ขึ้นเขาจะมีปัญหานิดนึงก็ต้องอ่าเติมคันเร่งกันเยอะหน่อยนะครับ เลียคลัตช์กันเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าไปได้ ยืนยันว่าไปได้ เพราะว่า เอ่อโมนี่ก็ไป น่านกับผมมานะ ก็ทรหดเหมือนกัน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เจ้า R6 คันนี้นะครับ แล้วก็เจ้า Snowball นะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะครับ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย